Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas, for everyone.
สุดยอดงาน Expo วิถีปกติใหม่ Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง ที่ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้รวมสินค้านวัตกรรม บริการเพื่อสุขภาพ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับผู้สูงวัย ผู้ป่วยพักฟื้น และผู้พิการเอาไว้อย่างมากมาย หนึ่งในนั้นคือบริษัทเดมเทคจำกัด ศูนย์รวมนวัตกรรมสำหรับดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุ โดยเป็นผู้นำเข้าอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยสำหรับดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุจากผู้ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพระดับชั้นนำจากต่างประเทศ เพื่อจำหน่ายให้กับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการอุปกรณ์ทางการแพทย์มาอำนวยความสะดวก หรือเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุครับ
ศูนย์รวมนวัตกรรมทั้งทีมีอะไรบ้าง
อุปกรณ์สองตัวนี้เป็นอุปกรณ์ช่วยฝึกเดิน ฝึกยืน หรือ Gait Trainer ยี่ห้อโอเมซ่า รุ่นไดนามิโกและกิลโล นำเข้าจากประเทศอิตาลี เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังทำกายภาพการเดิน และผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านการทรงตัว หรือผู้ที่ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมอง พาร์กินสัน หรืออัมพาตครึ่งซีก ตัวอุปกรณ์ประกอบไปด้วยส่วนประคองอก ส่วนประคองเอว ส่วนรองรับสะโพก เบรก และที่ล็อกล้อ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะฝึกเดิน เพิ่มอิสระในการฝึกเดิน และช่วยผ่อนแรงของผู้ดูแลลง ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์พลิกตัวผู้ป่วยติดเตียง Turn Aid ยี่ห้อ Turn Aid นำเข้ามาจากประเทศเดนมาร์ก อุปกรณ์ถูกพัฒนาให้เหมาะกับผู้ป่วยติดเตียงและผู้ดูแล หลักการทำงานใช้การหมุนของราวเตียงทั้งสองด้าน ทำงานด้วยตัวมอเตอร์ ควบคุมการทำงานด้วยระบบรีโมทคอนโทรลไฟฟ้า ทำให้พลิกตัวผู้ป่วยติดเตียงได้อย่างนุ่มนวล ปลอดภัย ลดโอกาสการเกิดแผลกดทับของผู้ป่วยติดเตียง ช่วยผ่อนแรงของผู้ดูแลลง และช่วยให้ผู้ดูแลพลิกตัวผู้ป่วยติดเตียงได้อย่างง่ายดายขึ้น Toilet Lift Model พี เอช ซี ศูนย์หนึ่ง Series หรืออุปกรณ์พยุงสำหรับโถสุขภัณฑ์ เป็นสินค้าใหม่ที่ทางบริษัทเป็นผู้ผลิต ยี่ห้อไพรมัส เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ที่มีปัญหาด้านข้อเข่า โดยอุปกรณ์จะช่วยดันสะโพกของผู้ใช้งานขึ้น และรองรับสะโพกของผู้ใช้งานลงขณะใช้โถสุขภัณฑ์ ช่วยผ่อนน้ำหนักที่กระทำลงบนข้อเข่า เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานห้องน้ำ เพิ่มความสามารถในการช่วยเหลือตนเอง
เดมเทคได้เล็งเห็นว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ ดังนั้นอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุนั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ของประเทศไทยครับ